ให้ให้ของขวัญเนื่องในโอกาสอะไรอ่ะ
ล่วงหน้าปีใหม่
ทำไมต้องให้ไวขนาดนี้
ขี้เกียจหาที่ซ่อน
ขอบคุณนะ ห่อเองเหรอ จ้างเขาห่อเท่าไหร่
ฟรี
อยู่ไหน
ว่าอยู่อยู่ไหนกันอยู่ในใจดีละ
ใครห่อให้
พนักงาน
อย่าเอาอันนั้นไปใช่ไหม
อ่านกรรไกรก็มี
อุ้ยอุ้ย โอ้ยมันไม่ได้ใช้หรอกโอ้ย
อันนี้
เอาซัดเตะนั่นแล้วทำไมแล้วจะห่อมาทำไมแล้วทำไมไม่ อันนี้มาโลด มาห่อแล้วมาแกะเปลืองทรัพยากรธรรมชาติ
ข้างในเป็นเป็นเป็นแบรนด์
ลอง
ประมาณประมาณสามสิบขวด
รองเท้าคู่ที่เขาอยากได้
เออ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 
แน่นอนเลยวันหลังไม่ต้องห่อ ถือใส่ถุงมาสะพายเลย
เอาหอฟรีไหม
ว่ะเออก็ได้
เออเก็บเก็บเก็บ เออมีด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 
รองเท้าเบอร์สามสิบห้าใส่ได้ปะเนาะเปลี่ยนได้ไหมเนี่ยหกครึ่งใส่ได้ รองเท้ารองเท้ารองเท้า รองเท้า Happy New Year yeah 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 เขาว่าแล้วคู่ที่เขาอยากได้คู่ที่เขาใส่สบาย อุ้ยขอบคุณนะ
อืม
เดี๋ยวก็จะไปใส่วิ่งนะก็จะผอม นะ ราคาลดยังเนี่ย
ราคานี้แหละ
ฮะ
ราคานี้แหละ
ทำไมซื้อแพงอีกแล้วทำอะไรไม่ปรึกษา นี่ก็ไม่ชอบให้บ่น ซื้อแพง เงินก็เงินกูซื้อของก็ให้กู วู้ เออขอบคุณนะ ใช่ยัง ทำไมเอาสีฟ้าชอบสีฟ้าเหรอคะ
อ๋อมันมีสีเดียวเนาะ
เขาจะวิ่งเขาจะผอมให้ดู เอาปรับซ้ายก่อน ยัดไม่เข้า แอบไปมาไม่ยอมให้ไปด้วย ขี้โกหกเอ้ย จะคือปัญญัง เพราะมันนักวิ่งทีมสัตว์ วิตด เอาให้มันสุดรด เออว่ะ มันเด็ดอ่ะอ้วนตรงนี้มันไม่เจ็บมันไม่เหมือนคู่นั้นที่มันเจ็บ ปาดเธอ ปาดเธอพาไปส่งเอาวันนักวิ่งทีมศาสตร์เนี่ย อัดเธอ คือวะอู้เขาใส่สวยว่ะ สบายมากเลย ไม่มีที่รัดด้วย
เอายังไปแล้วนะ
เอ้ย
บ๊ายบาย
บายบายได้รองเท้าแล้ว